นี้จริง ๆแล้วต้องปลูกไผ่ตามแนวนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็คุณคุณเว้นทางเดินสักประมาณอย่างชั้นต้นไผ่นั้น
ค่ะ
ก็มามาถึงสักสักสักแถวเอ่อร่องน้ำเนี่ย
สักกี่เมตร สี่เมตร อ๋อ
อ่าสักประมาณหกเมตร
อ๋อเพื่อเวลาที่มันอย่างนี้มันจะได้แบบ
เอ่อ
เป็นซุ้ม
อ่าแล้วแล้วไม่ต้องอ่าใช่ใช่แล้วก็ถ้ามันไม่สวยคุณค่อยตัดมันทิ้งคืออย่าไปเสียดายกันนะ
ใช่ไหมถ้าเป็นซุ้มทางเดิน อ๋อปลูกใหม่ปลูกใหม่ก็ได้
คุณคุณแต่ตอนนี้คุณปลูกให้ให้ให้เยอะๆไปก่อน เพราะแล้วก็สำคัญคือต้นชุดนี้จริง
อ๋อ
ๆ มันจะใหญ่กว่านี้อีกแต่ที่มันมาล่าช้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
อืม แล้วเดี๋ยวมันงอกต้นเพิ่มด้วยใช่ไหมเนี่ยที่มีหน่ออย่างเงี้ย
อ่าเนี่ยเนี่ย อ่าเนี่ยที่มันมาล่าช้าจริงๆมันมันใหญ่กว่านี้เยอะเลยเพราะมันล่าช้าตอนนั้นคือผมปล่อยให้
อืม
พนักงานเนี่ยตัดหน่อไม้ไปกินเล่นเพราะว่าอะไรเพราะหน่อไม้ของตังหมดนี่เป็นหน่อไม้ที่อร่อยที่สุด
อ๋อ อ๋อ
แล้วสุดท้ายดีมานั่งเจอเจอเจอกันเอ๊ะทำไมมันต้นมันโตช้าสุดท้ายเขาบอกอ๋อหน่อเนี่ยพอผมปล่อยให้หน่อมันโตเองไหมหน่อหน่อเวลาต้นมันได้ที่ หน่อมันขึ้นไหมลำใหญ่ๆมาแล้ว
อ๋อ
นี่ลำใหญ่เลย
อ๋อ อ๋อถ้าเราไปขุดหน่อก็ไม่มีต้นขึ้นเนาะมัน
ก็ ก็คุณก็จะเหลือแต่ลำเล็กๆเนี่ยลำเล็กๆตรงเนี้ย
เออใช่ แต่ต้นสมบูรณ์ไม่ขึ้นเหมือนกัน
แต่คุณสังเกตไหมนะพอ พอพอพอต้นมันพอต้นมันได้ขนาดหนึ่งแล้วนะหน่อที่ออกมาแต่ละหน่อเนี่ยตอนนี้ลำลำใหญ่ๆหมดเลย
ขึ้นแล้วเนี่ย จะใหญ่มาก อ๋อเนี่ยตอนนั้นนะ
ใช่
สีน้ำตาลที่ให้
ใช่ใช่
อ๋อเพิ่งมีความรู้เรื่องไผ่
ก็มีความรู้หลายอย่าง
คือ คือไผ่ต้อง
รู้แต่ไม่รู้จริง <laughs>
อย่าอย่าไปเอาไผ่ไผ่ไอ้ที่เป็นไผ่อะไรกิมซูไผ่อะไรมัน
เออเออใช่
ใบมันร่วงเยอะไป
อ๋ออันนี้ก็ร่วงไม่มากด้วยใช่ไหม
อ่าก็พอสมควรแต่ว่ามันดูแลง่ายกว่า
เออใช่ทำแล้วก็ปลูกห่างๆ
แล้วอัน
ใช่
ไว้สักกี่เมตรเฮีย
นี้ต้นอะไรเนี่ยต้นอะไรทำไมเหมือนกันหมดเลย
สักสักห้าเมตรได้ไหม
นะ
ต้นมันเหมือนกัน
เออจริงๆเอาขนาดไหนก็ได้เราปลูกทิ้งไว้ก่อนแต่ปลูกให้มันตรงๆแต่คุณต้องปลูกให้มันในนี้นะ
ห้าเมตร อ๋อ ปลูกสองข้างไหมหรือข้างเดียว
บังพระอาทิตย์นะ พระอาทิตย์สมมติพระอาทิตย์ขึ้นด้านนี้คุณปลูกแนวนี้
อ่า อ๋อ
แล้วก็พอเว้นไปพระอาทิตย์มันต้องปลูกด้านนี้คุณก็ปลูกด้านนี้แปลว่าอะไรแปลว่าในในในช่วงเช้า
ทำทางเดิน เช้ากับบ่าย ก็ด้านนี้รับ
ด้านนี้บังไว้
บ่ายก็ด้านนี้
ตอนเนี้ยคุณจะร้อนแค่ตอนตอนเที่ยง
อ๋อ
ถูกไหมแต่เที่ยงด้วยโค้งของไผ่ที่ไผ่มันก็จะบังให้คุณเอง
อืม อ๋อช่วยบังแดดได้ดี
ใช่แล้วคุณก็ค่อยจัดสวนข้างล่างใต้ต้นไผ่อย่างเงี้ย
เริ่มโค้งอืมอืม
อืม
สวยงาม
ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ประมาณปีครึ่ง
โอ้ก็เร็วนะสูงมากเลย
แต่นี่ถือถือว่าช้าเนี่ยเพราะเพราะเรามัวแต่ไปตัดหน่อไม้มันกินกันตัดหน่อไม้กินอยู่ตั้งนาน
เออเห็นไหมหน่อใหม่ขึ้นมันสูงมันสูงจริงๆเนาะ
ใช่
อ้าเพิ่งรู้
ต้นนี้ก็สวยนะเนี่ยต้นตรงนี้
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็แอบไปตัดหน่อทั้งนั้น
ใช่
สวย
แหละเนาะ
ใช่
ต้นอย่างนี้ล่ะคะเฮียราคาแรงนะ
เอ่อถ้าซื้อคุณช้างจะต้องอยู่ประมาณสองแสนกว่าบาทไอ้ชุดชุดที่มันเรียก
แล้วส่วนใหญ่เป็นต้นอะไรที่เฮียซื้อเนี่ยต้นไม้เนี่ย
เอ่อกระบอกแต่กระบอกแนะนำนะ
อ๋อ อ๋อเน้นกระบอกเลยใช่ไหม
กระบอกไม่แย่ผมอ่ะเน้นกระบอกแต่แต่วันนี้นะบอกให้เลยว่าไม่จำเป็นต้องเน้นกระบอกกระบอกนี้มีควรมีไว้ประมาณไม่เกินสามต้นก็พอละ
เพราะอะไรถึงเน้นกระบอก
เพราะดูแลยาก
โครงสร้างสวยอะ
อ่าคือเราเลือกฟอร์มสวยๆนะแล้วแต่กระบอกนี้มันมันเป็นไม้ที่แก่มากแล้วส่วนใหญ่ที่มา
เออ
ฉะนั้นมันมันดูแลยาก
ดูแลยากเพราะว่ามันมันแก่
อย่างอย่างอย่างต้นนี้ตายตายแล้วไงก็ต้องเอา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 เถาวัลย์ไต่ไหม
อ๋อ อ๋อ
ปล่อยให้เถาวัลย์ไต่ขึ้นไปไม่ไม่นี่คือไม่ใช่ใบของมันแล้วนะ
อ๋อ
มันเหลือแต่ต้นมัน
เป็นเถาวัลย์ละ
แล้วก็นี่เถาวัลย์ไต่ขึ้นไป
อ๋อ
แล้วก็เราเราก็ที่ผมบอกให้ไปซื้อต้นต้น silver oak เนี่ยมาปลูกรอบมัน
อื
Silver Oak นี้เพิ่งปลูกได้ประมาณสักสองสามเดือนเอง
อืม
เดี๋ยวพอประมาณปีครึ่งมัน
มันจะมาแทน
มันสูงเท่านั้นเลย
Silver Oak ใช่ไหมคะ
อ่าแล้วมันเป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศอยู่แล้ว
อ๋อ เอาเน้นกระบอก
เออแล้วต้องไปทำอย่างนี้มีควรให้มันเย็น
ปล่อยละออง
เพราะว่าเพราะเราไม่มีต้นไม้ใหญ่มันร้อน
เพราะฟอร์มมันสวยด้วยมั้งกระบอกอ่ะ
อ่าจริงๆมันมีต้นที่ฟอร์มสวยกว่ามีเยอะจริงๆถ้าคุณไปซื้อนะ
จริงๆ
ค่ะ
ให้ซื้อเอ่อต้นชุมแสงกับต้นว่า
อ๋อ เออเออเออ
สองต้นนี้เป็นหลักเลย
อุ้ยต้นว่านี่เขาบอกว่ามัน
ซึ่งราคาก็จะไม่แรงเท่า
อ่าคือไม่แรงเท่าใช่
ว่ามันโตช้านี่เนาะ
อ่าไม่ใช่ฮะสวยเอ่อลีลามันสวยกว่า
อืมเห็นเขาชอบปลูกอยู่ชุมแสงกับว่า
แต่มี มีเนี่ยเนี่ยดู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 ไอ้นี่เขาเพิ่งแต่งอันนี้ลำใหญ่นะเนี่ยใช่ไหม
อันนี้สวยมาก
อืม
เนี่ย
วันนี้มาสวนหรือไม่ออกไปเลยไปที่อื่นหงุดหงิดแล้วกลับ
อยู่ทั้งวันเลย
อ่าแล้วยิ่งถ้าหน้าร้อนๆอ่าเชื่อไหมผมไม่ได้ยินแบบคนที่ขึ้นไปเที่ยวบนเขาที่ดังๆของเชียงใหม่อย่างม่อนแจ่มไปอะไรมาอย่างเงี้ย
อืม
ไปแดนเทวดาดีกว่า
เออมีที่นั่งก็เยอะด้วย
ในใน ในไม่ในในในวันที่ร้อนๆนะ คือคุณขึ้นไปไม่ได้ แต่ว่าที่นี่ได้ได้ได้ตลอด
ค่ะ เก้าอี้อย่างนี้ซื้อไม้เก่าแล้วมาทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ไอไอตอนนั้นยังยังจ้างเขาทำแต่ทุกวันนี้ซื้อไม้มาทำเองหมดอย่างอาคารพวกนี้ผมก็ออกแบบทำเองหมดซื้อไม้เก่ามาทำเองหมด
ไปซื้อบ้านไม้มาแล้วก็
ไม่อะไปซื้อไม้ที่เขาไปรื้อบ้านมาเราไปซื้อของเขามาแล้วแล้วไม่แพงอย่างที่คิด
มันถูกมันถูก
มันก็ดูคลาสสิกด้วยนะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆแต่งตรงนี้จะเป็นสถานีข้าวแกงอีก
อืม
แล้วข้าวแกงนี่คือเหลาะปึ้งหมด
อู้แต่ทำไมบอกเก้าไร่ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ฮะ
ลงทุนให้เขาหมดใช่ไหม
ครับก็ก็ขนาดนี้แล้วก็อะไร
ใหญ่มากนะ
แล้วเนี่ยบันไดสวรรค์ที่เราก็คิดเองทำเองขึ้นมา
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
กินโลกเปิดร้านทองจะมาทำสวนแกงเดิน
เนาะโอ้โห
เนี่ยแล้วอย่างอย่างทุกวันนี้สิ่งที่จะเป็นงานของเราต่อไปคือไอ้พวกท่อสีฟ้านี่ห้ามเห็น
อ๋อ
เนี่ยคือ
แล้วพรางยังไงคะพราง
อ่ามันมันก็ใช้ไม้เก่าอะพางแล้วก็ทำรูให้มันออกมา
อ๋อเหมือนช่องเหมือนช่องแอร์นะ
แล้วก็แล้วก็อย่างอย่างอย่างพวกถังขยะแบบนั้นก็ห้ามเห็นต่อไป
อืม
คือผมจะเริ่มเก็บรายละเอียดละ
อืม
คือที่นี่เสร็จสมบูรณ์เต็มร้อยแล้วตอนนี้มันเป็นงานที่เก็บรายละเอียดที่ไม่รู้จักจบละ
อ๋อ
แต่จะไม่มีการสร้างอะไรที่มันใหญ่ๆเพิ่ม
อะไรเพิ่มแล้วก็เต็มพื้นที่แล้ว
อ่า
พายิกมารู้จักอย่างนี้เลย
เพราะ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 ว่าถ้ามัน
อืม
มันมันแน่นกว่านี้เกินไปก็จะไม่สวย
อืม
หลวมกว่านี้มันก็ไม่สวยตอนนี้พอดีละ
เออขนาดนี้กำลังดีนะ
อ่าใช่
สบายสบาย
แต่ว่าคนที่ชอบที่ซื้อจะไปลุยก็ไปทางนี้
อืม
จากเดิมอ่ะคือผมพยายามจะให้วีลแชร์คือเข้าไปได้แต่ว่าบางทีมันอาจจะทำให้เสียอรรถรสไป
อืม
แล้วก็ทางที่วีลแชร์เดิน